อะไรเนี่ยสัตว์
ตัวขวา
เออเรื่องของมัน
เจือด
บอส
ว่า
เชี่ยกูสงสัยอย่างหนึ่งว่ะ
อะไร
ที่มึงดูในรูปนี้ดิ
อะไรรูปไหน
เออไอ้เหี้ย
มึงส่งมาให้กูได้ไหน
ในในดิสพิมพ์สาธารณะไอ้เหี้ย ร้านชื่อ Dutch Mill Shop ไอ้สัส
เฮ้ยดัชมิว
ดัตเออร้านชื่อ Dutch Mill Shop ไอ้เหี้ยบริษัท Dutch Mill ไปทำขาย อาร์ วี ด้วยเหรอวะ
<laughs> เท่ดี
ก็คือไก่ ก็คือไอดีไก่อ่ะรูน รูนเฉยๆอ่ะแต่แบบตังสองหมื่นสามสองหมื่นสามเก้าร้อยได้ไงวะ
อ่า ฮะสองพันสามเก้า
แบบไม่ได้เล่นสักตา มึงดูดีเล่นศูนย์ตา win rate ศูนย์ศูนย์อ่ะ
ใช่เหรอเออว่ะ
ไอ้เหี้ยมันขายราคาห้าสิบห้าบาทด้วยไอ้เหี้ย
เออว่ะเฮียมันทำยังไงว่าสองหมื่นสาม
เออ สองหมื่นสามเก้าร้อย
เก็บอันนี้เปล่าเก็บไอ้ตามแบบ
นี่
login อะ login
หรอ
เออเก็บตาม login อะแต่มันนานนะเว้ย
เอองั้นเราไม่เป็นไรเราก็เล่นเล่น
ไม่ก็มันอันนี้มันรหัสมันไม่มีอะไรอยู่แล้วไง
เออ
ไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้ทูไอ้พวก skin พวกนั้นอะ ถ้าถ้ามันมีอยู่แล้วอะมันจะต้องอันนี้ไม่ใช่เหรอมันต้องเล่นเลื่อนขั้นไม่ใช่เหรอเลื่อนเวล
มี login ไง login อ้าวแต่มันก็ต้องเลื่อนเวลอยู่อะไรวะเออแล้วมันเล่นได้ไงวะศูนย์ศูนย์ตาเนี่ย
กูก็อยากรู้เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยแม่ง
แต่นาคอสไอไอดีนาคอสไอดีมูเหมียวกูเมื่อไหร่จะขายออกเนี่ยมีคนสนใจเนี่ยกูขายให้สามสิบบาทเลยนะเนี่ย
แม่งโปรไอ้สัตว์
เท่าไหร่นะมึงขายไปเท่าไหร่
สามสิบบาท
อ้าวมึงขายแล้วเหรอ
กำลังเออก็ตั้งตั้งขายเนี่ยมีคนสนใจเชี่ยแม่งตอบแชทโคตรช้าไอ้เหี้ย
เอ้ยมึง มึงมึงเอาของกูไปด้วยดิ
อ่ะฝากกูขายกูกูเก็บตังค์ด้วยนะสิบบาท
อ่า อ่าไอ้สัส กูนะมึงแม่งทำตัวนะ
เอา ก็ต้องขายขายเองดี ฝากกูขายนี่กูต้องแบบคิดคิดเปอร์เซ็นต์นะนักธุรกิจนะ
โอ้โหเฮียนักธุรกิจเฮียอะไร
เอาแบบทำธุรกิจต้องคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ดิ ไม่ใช่แบบอยู่ดีๆขายแล้วแบบ
เออกูโดนบายงัดหัว
ขอค่านายหน้าขอค่านายหน้าแค่นั้นเลย
ไอ้เหี้ยอ้วน
ค่านายหน้าเฮียอะไร
ค่าขายก็ยังดีเพื่อน
ค่านายหน้าเฮียอะไร
เอาก็ค่านายหน้าเพื่อนค่านายหน้าค่าขายเนี่ยกูเอา
ไม่มีไม่มีค่านายหนุ่มนายหน้า
เป็นตั้งขาย ไม่เป็นไรสมัครใหม่เรื่อยๆแล้วปั๊มปั๊มปั๊มหาเวลาว่างทำปั๊มปั๊มไป
ก็ใช่ ใช่แล้วมึงขายไปแล้วเหรียญในตัวมึงมีเท่าไหร่
เดี๋ยวก็ไม่มีเวลา สองพันเก้า
ขายออกวะ
กูขายแค่สามสิบไงไม่ได้ขายแบบห้าสิบถ้าแบบเหรียญแบบสองหมื่นแปดเออก็ขายห้าสิบ ฮีโร่ทุกตัวมันแบบขายมันขายเป็นเหรียญอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยก็อันนี้ไป เผื่อคนแบบจะทำไก่เอเลนดอร์ไก่นาคอสไก่นู่นนี่นั่นไอ้เหี้ย
โอ้โหทำร้ายเกินไอ้เหี้ยเคไอ้เจ เหี้ย
อุ้ย มันโป
เฮ้ยตายจนได้
มันทำได้ไงวะไอ้เหี้ยสองหมื่นสามอะเออไปละ
login อ่ะ login อ่ะ login รายวันคิดว่านะ กูคิดว่า login รายวัน
ไม่รู้เหี้ย ก็นานดิ
ก็นานไง
ไม่รู้เราเราเล่นด้วยก็ดีมันจะได้เร็วๆทั้ง login ทั้งเล่นอ่ะ
อืม
กูสุพีมห้าสิบเนี่ยช่างแม่งไอ้เหี้ยปล่อยไว้อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยขึ้นเจ็ดสิบดาวมันก็ไม่ค่อยได้ไอ้เหี้ยอะไรหรอก
ในบ้าน
วินศูนย์เปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ยเล่นศูนย์ตาแต่แม่งเวลสิบแปด
เคเฮียเบียดกู นาหี
เออก็แต่มันเวลสิบแปดนะก็
กูก็งงเหมือนกันกูก็อยากรู้เหมือนกัน
เออ
ถามดิ น่าจะมีสอน
ถามไอ้นิกดีกว่าไปละ เออ
น่าจะมี
เฮ้ยไอ้เฮียโดนผิด ยิงให้กูหน่อย ก่อน
โอเคเอา พี เอส จี วัน มาด้วย
เอาหนีออกแล้วพี่อ้วนกู
โอ้ยเฮียรังแกเกิน
เอ้าทำไมกูตาย
โอ้ยไอ้เฮีย พี่อะ
Headshot.
ไอ้สัตว์
อยากเล่นมีดอ่ะ แม่ง
กระสุนมันโคตรน้อยเลย
ได้เยโดได้อะไรวะ
Double kill. Triple kill.
ได้ไอ้เหี้ยได้ไปเกิดใหม่ไอ้สัตว์
โอ้โหเฮียแม่งโดนกูหัวกู
โอ้โห ไอ้เหี้ยบ้างงัดหัวกู
Chain killer.
ไม่มีสับไว้ด้วย
Red team win.
เหี้ยบ้างงัดหัวกูแม่งไม่มีสับไว้ด้วย
<laughs> เอ้ยมีกบฏว่ะ ไม่ใช่ เชี่ย จะกดเลยเหรอ
ไม่ปรึกษากูสักคำ
เทพไปรวมกลุ่ม
Okay, let's go.
มาเล่น
เทพไม่เรียนออนไลน์
อุ้ยไอ้เหี้ย
<laughs>
เทพเทพสะสมศูนย์
น้ำแดงโคตรอร่อย น้ำแดงโคตรอร่อยเลย
น้ำน้ำน้ำแดงศาลเจ้าเปล่าไอ้เหี้ย
มันขโมยมาไอ้เหี้ยหน้าปากซอยไอ้เหี้ย เขาไม่รู้หรอกใคร
เฮ้ยเขาไม่
ขวาไปตัวนึง
เหี้ยมันยิงหัวกูคืนว่ะ
Double kill.
ไอ้สัตว์ตกใจเหี้ยเค
Triple kill.
เราน่าจะอยู่ฝั่งน้ำเงินเนาะฝั่งน้ำเงินมันได้แว็บแว็บแว็บขวาอะ เอ๊ะเอ๊ะฝั่งฝั่งน้ำเงินได้แว็บซ้ายเฮียเราเราถนัดอะ
เอาเหี้ยเราช่องหัวแตกเลย
เนี่ยตัวกระพริบไอ้สัส
โอ้